นี่ เรามากิน เอ็ม เค เอ็ม เค
ดูแต่เอาให้เดี๋ยวให้ดูปลา
เอ็ม เคเคดี้ก็มากินเหมือนกันนี่นี่เคดี้ก็นั่งอยู่ที่นี่นะนี่กับมาม่านะนี่ เคดี้ก็มานั่งกับมาม่า นี่ ว้าว
เอ๊ะหอย
มาเยอะแยะเลย มาเยอะแยะเลย แค่ได้กินมาไล่
เอาเนื้อไปวางลูกดึก เออ เดี๋ยวมันจะนัว จริงๆมันเอาใส่โหลดก็ได้ เอาใส่โหลดคือ ตรงตุ้งไป เอาโหลดชนะได้แหละ
ใช่เห็นไหม มาปี
กินเป็ด
อันมาหาเคดี้พี่
โอ้นะ บอก
เอาปิด
ยังขาดโบขาด
มาทานอาหารอีกแล้วเด้อพี่น้องเบิ่งว่า กินอย่างเดียวไม่จะกินกับจาวอ่ะ
อันนี้เราจะโชว์ป้า
นู่นทางนู้น
ไม่
เอาทางนี้เหรอ
เออจะให้
อ่ะป้าโถ เป็นรูปหัวใจด้วย แก้มอยู่นี่เด้ออย่ามาเคดิบนังเด้อนี่นี่เคดิก็จะกินที่กันเด้อนี่ เคดิรูปโลเด้อนี่เด้อ ใช่ไหมเคดิรูปโลมากเลยเด้อนี่ ใช่ไหมไม่หล่อเหรอหล่อนะ มามาบอกหล่อนะใส่เสื้อผ้าหล่อเลย นี่ เคดิอยู่นี่มามาอยู่นี่ เคดิก็อยู่นี่เห็นไหม นี่เคดิก็อยู่กับมาม่า จริงไหมจริงไหม เคดิไม่กินเลย
ตรงนี้ตรงนี้
คุณนะ คุณนะ
ถ่ายถูกไปก่อนไหม
เอาโหลดนะยิ้มเลย
กุ้งแล้วกับกุ้ง มีเสียงกุ้งด้วย
เอาเร็วๆมาที่หลังบอเมียน
หอยเชลล์
เยลัด
เต้าหู้นะห่วงนะ
เจ้าหูจังได้จังไปบอกเขาว่าเต้าหูเลย
นู่นเชลเอา
เขาบอกว่าจะฟ้องมากินอีหยังอยู่ใส่
อ๋อบอกกินเชลกับสุภาชัย
ปลานะคะปลา อย่าง
ปลาแข็งเนื้อปลาหรือเปล่า อืม
นี่ปลานะคะ